เรื่อยๆนะ โอ้โห flicker ดูส flicker ดูส คือถ้าเป็น RV เป็นอะไรเนี่ย มันก็ยังบางทีมันก็ไม่ได้ใจร้ายขนาด ต้องแบบว่าเติมตลอดนะผม เฮ้ย กระตุก กระตุก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหกำลังลำโชยเฮียแม่งขวัญหน้าจอ
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
ไม่มีเมียแต่มีผัว โอ้ หนักแล้วนี่ ไม่มีเมียแล้วก็ไม่มีผัวเลยครับ ใครทำอะไร อุ้ย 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 กูยิงอะไรของกู อ้าว อ้าวโอ้คิโมจินะคิโมจินะโอ้ย ใคร โอ้ย ยิงกันตั้งเยอะไอ้เหี้ย เฮ้ยยิงอยู่อ่ะ ยิงแล้ว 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 เล่นได้เล่นได้เล่นได้ผมมี flicker มีเฮียอะไรหมดเลยผมมีเฮียอะไรหมดเลย เออไอ้มันแปลกๆจริง รู้สึกแปลกๆอ้าอย่านะตัวเองอืมอย่างเหลืองเลยอย่างเหลืองเลยอยู่ดีกลายเป็นคนเหลืองขึ้นมาครับผม ลาละโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันมา เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันแท้งนี่หว่าโอ้โหแล้วได้แข้งแทงยังเครงงครอง คือเกมผมยังไม่แพ้นะกูจะทานนะ อ้าว มัน จบเลยจบเลยจบเลย flicker ปะ flicker โอ้ยโอ้ยโอ้ยคลิปไม่มี โอ้ยเฮียเอ้ย skin มึงอย่างเท่เลยทำไมทำอย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้ว ทำมากูอย่างงี้ได้ไงสัตว์ไม่ไหวแล้วไป ดาร์กโดนลัดดาร์กสโลเย่เลย ตายป่ะ ยิงคลิป ตายไปหนึ่งตัวทุกคนการันตีคิวการันตีคิวการันตีคิว อ๋อ อ๋อ คิโมจินะ เหมือนกันครับผมก็เจอเกนชินสาวเล่นเยอะนะไปลอง สาวเล่นเยอะต้องสวยด้วยนะครับผมเล่นเยอะเฉยไม่ได้นะ ตุไปจุ่มหน้าป้อมเขาทำไมวะคลิปมันยังไม่เข้าเลย เอาเลนล่าเนี่ยกลับไป ตายนะตายนะตัวนี้ตายกูไม่ตายเชี่ย กูเกือบตายกูใช้แข่งไปแล้ววะ มันเกมมันเริ่มอื่นๆแล้วทุกคนหลังจากเราเสีย dark เราเสียจังหวะไปเยอะนะทุกคนนะ เจ๊โดนของใหญ่เลยแน่เลยร้องแบบนั้น <laughs> อย่างเหลืองเลยอ่ะไม่เหลืองอะไรขนาดนั้นนะ ช่องผมมันเหลืองจัดเลย ตายแล้วผมแย่ละ แย่แล้วแย่ละ แย่แล้วแก๊กเริ่มไม่มีประสิทธิภาพในการดึงแล้วผมทั้งแก๊กทั้งเอนโซสองโซ่นี้ ไม่มีประสิทธิภาพเลยถอยบอลดัก อย่าให้พลาดนะไอ้เหี้ยตัวนี้ เพื่อนเล่นอยู่อะ เอา dark เอา dark เอ้ยเอา dark ถอยมา เอาไว้มากเอาไว้มากเอาไว้จริง สวยครับผมสวยมากครับฟู ดึงโอ้ กูแซด เป็นแต่เป็นเกมที่ขึ้นเรื่องชื่อเรื่องกาชาทำไมอ่ะ คือผมไม่แปลกใจทำไมคนถึงแบบว่าเล่นถึง ค่ายเกมถึงชอบเปิดเกมแนวกาชาเยอะทุกคนเพราะว่ามันต้องเติมนะผม มันสามารถเสียได้เรื่อยๆนะ โอ้โหฟิกเกอร์ดูสฟิกเกอร์ดูส คือถ้าเป็น RV เป็นอะไรเนี่ยมันก็ยังบางทีมันก็ไม่ได้ใจร้ายขนาด ต้องแบบว่าเติมตลอดนะผม เฮ้ยกระตุก กระตุกเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห กำลังลำโชยเฮียแม่งขวัญหน้าจอมาแม่งกระตุกกูฮาจัดกำลังโชว์โหดเลยสะดุดเลยอ่ะ โอ้ยเกม เกม กำลังโชว์เลยอ่ะเกนชินมีการันตี ตัวละครน่ารักด้วยแหละ คือตัวละครน่ารักไม่เกี่ยวมันเบิ่มเบิ่มหรือเปล่ามันเบิ่มเบิ่มเอ็กตายหรือเปล่า ห้ามเปิด เจ็บไหม What the fuck คืออะไรวะนะแล้วคือไม่ได้ป้อมกลางสักป้อมเลยได้ dark มาทำไมวะเนี่ย แล้วคุณสกอร์ของเรานะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะครับแต่ว่าประเด็นคือจะชนะหรือเปล่านะครับผม เรียบร้อย แก๊กมาดิแก๊กมาเร็วไอ้สัตว์ เร็วแก๊กเร็ว มาดีมาดึงแก๊กเมาเฮียอะไรวะ โอ้ยสิบเอ็ดไฮโลกว่ามึงใจนี่นะ มาเร็ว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 ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก โห ไม่โดนด้วยแล้วคือ offlane ต้องแยกดันนะผมบอกตรง offlane ต้องไปบนนะครับอย่างงี้ไม่ทันไม่ทัน ไม่น่าทันปะ โอ้นึกว่าไม่ได้เออเก่งไปหมดเลยนึกว่าไม่ได้แล้วเมื่อกี้นี้ โอ้โหสวยสวยเฮ้ยกูมันล้างไอ้เหี้ย กูไม่ไหวแล้วกูจะตายไม่ทำเหี้ยเลยโอ้โหแล้วคือทีนี้ยังเอา ต้องรอแก๊กอย่างเดียวเลยอะเพื่อนไปละ ต้องให้แก๊กดึงมาเพื่อเปลี่ยนเกมผม อืมต้องให้แก๊กดึงมาอย่างเดียวเลยอะ ยากอะยากมากเลยหามุมเข้ายากมากเลยอะ ต้องให้แก๊กดึงมาครับผม จะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แปลกๆว่ะดาร์กสิบห้าจะเกิดแล้ว คือในบนเราไม่สวยเลยนะ แก๊กก็ดึงไม่ได้สิทุกคน ดาร์กดาร์กดาร์ก ดึงไม่โดนถ้าดึงโดนก็ dark เลยถ้าดึงไม่โดนก็ dark เลย โอ้โห dark เลยสัตว์ยาวๆเลยมึง ผมยิงตัวท้ายเขานะผมยิงตัวท้ายเขานะ ตายตายตาย โอ้ skill สองไม่ติด คิวเลนมันล้วงมาจากไหนไม่รู้วะ กูตายเลยแล้วไฟสุดท้ายไม่มีกูครับผมเรียบร้อยตายเอ้ยไม่ตาย ไม่ตายสวยเอาจบได้เลยงงกูไม่ได้เอ็มแล้วเงี้ย กูไม่ได้เอ็มแล้วโอ้โห กูไม่ได้เอ็มละ เดี๋ยวสวยแล้วจบเลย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  จบเลยจบเลย จบเลย let's go เฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาประมาทชิบหายเอาคลิปหมดแล้ว พวกจอกโอ้โห มันจบไม่ได้ทุกคนประมาทนิดนึงเนี่ยฟอร์เรนเกิดพอดี โอ้โหฟอร์เรนจากไหนวะเนี่ย เอ้ยชนะอีกแล้ว มันชนะเยอะเกินไปป่ะ เฮ้ย มันจะชนะเยอะกันไปเลยเว้ย ไอ้แค่เกมอาถรรพ์นี่ละ <laughs> เกมอาถรรพ์ เฮ้ยมันได้เหรียญเงิน carry ได้ไงวะ ไอ้เชี่ยยังไม่ทำอะไรเลย เออ ผมลืมกดจบละ ขี้เกียจชนะแล้วอ่ะโอ้โห นี่ก็ เอ็ม วี พี บ่อยเกินผมก็เกือบได้แล้ววะไฟสุดท้ายอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ป้ายแทนแล้วกันนะเพราะว่าเราได้เหรียญจริงนะผม ทำ damage เยอะสุดโอเค